สวัสดีครับผมแฟรงค์นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel The Real Frank นะครับ วันนี้นะครับแฟรงค์ก็จะพามา vlog นะครับ ก็คือวันนี้ก็จะไปตัดผมนะครับ แล้วก็จะไปทำวิจัยที่ในมหาลัยนะครับ แฟรงค์เรียนอยู่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แฟรงค์ก็จะไปทำวิจัยที่ห้องสมุดครับ แล้วก็ พอทำวิจัยเสร็จตอนเย็นนะครับ แฟรงค์ก็จะไปส่ง lee min ho ก็คือจริงๆแฟรงค์ก็ไม่ได้ติ่งอะไรมากนะครับ แต่ว่าเพื่อนแฟรงค์เขาชอบ lee min ho มาก แฟรงค์ก็เลยจะไปกับเพื่อน เพราะว่าวันนี้เป็นวันกลับของ lee min ho กลับจากไทยไปเกาหลีแล้วไปเจอกันไปตัดผมก่อน bye พอไหม ได้ครับ ตอนนี้เราก็ อยู่กับแพตตี้ตัดผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปสนามบินอ้าวทำไมไม่โฟกัสวะ
จะไปไหนกัน โอเค ตอนนี้เราก็จะไปรับสามี
สามีของคนนี้กำลังจะไปสนามบินนะครับกำลังจะไปรับ lee min ho
ไม่ได้ไปรับไปส่ง
ไปส่งไปส่งเขาจะกลับเกาหลี
<laughs> เขาก็จะกลับแล้วอ๋อแต่ว่าไปรับไปรับโบกอมด้วย
ดูกันว่าเราจะได้เจอตัวเขาหรือเปล่า พวกเขามาวันนี้เหรอ
โบกอมมาวันนี้ด้วย โบกอมมาห้าทุ่ม ไหนรีบ
อันนี้คือลิลลี่พูดหน่อยสิ
เราตอนนี้เรากำลังจะไปเอ่อรับเออส่ง
ไปรับไปส่ง
lee min ho แล้วก็ไปรับโบกอมนะคะ ซึ่งไม่รู้จักโบกอมนะคะ
น่ารัก
คิดว่าเป็นผู้ติดตามจุกิ
ที่ไหนที่ไหน
ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วเจอกัน
เจอกันนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สถานีมักกะสัน ตื่นเต้นไหม ไปรับสามี ตื่นเต้นไหม เต้น ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับอ่ะตอนนี้เราเจอน้องๆอ่ะ
มาส่ง ntc ไปเชียงใหม่ค่ะ
ใครคือ ntc แนะนำสิ
ก็จะมีคนไทยคนหนึ่งก็ชื่อเซน แล้วก็มีแจฮยอง มีโดยองแทยง มีน้อง mark
เขาคือใครเขาคือนักร้อง
ก็คือนักร้องหน้าหน้าใหม่
อยู่ค่ายไหน
เอส เอ็ม Entertainment ค่ะ
อ่าเอส เอ็ม โซมาคิส
ค่ะ
<laughs> อันนี้น้องสาย น้องสายก็เป็นติ่ง
Hello ดูนะ และ เอ็น ซี ที มากค่ะ
วันนี้เล่าซิวันนี้ไปไหนมาบ้าง
ตอนเช้าก็ตื่นประมาณตีสองครึ่งเพื่อจะไปมาริโนหล่อมากค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราก็เราไม่ได้มาตามกับน้องเขานะ เราตามอีกคนนึง เราก็จะไปกินข้าวกันก่อน
เรามาตาม lee min ho ค่ะ
lee min ho เราจะไปหาโกบอม
โบกอม
โบกอมไอ้เหี้ยชื่อชื่อเขายังผิด
โก โบกอมโบกอมถามว่ารู้จักไหมก็ไม่รู้จัก เราก็จะพาไปรีวิวอาหาร
เป็นไรอะ
ที่ถูกกว่าฟู้ดคอร์ทของที่นี่ เอ้ย จะพาไปกินฟู้ดคอร์ทที่นี่ โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟู้ดคอร์ทของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็คือจะเป็นฟู้ดคอร์ทของ จะบอกว่าพนักงานก็ไม่ใช่ ก็คือเป็นฟู้ดคอร์ทของทั่วไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่าอาหารที่เนี่ยจะถูกกว่า แต่ว่าจะหายากนิดนึงนะครับ ก็คือมันจะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง จะอยู่ลิฟต์ฝั่งฝั่งไหนฝั่ง ฝั่งท้ายๆอ่ะ
หลังๆอ่ะ
หลังๆจะอยู่
เจ็ดสิบอ่ะ
ใช่ครับ จะอยู่หลังๆหลังสุดเลยก็เดินมา มันก็จะเจอที่เป็นฟู้ดคอร์ทนะครับ ก็คือราคาอาหารที่นี่ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็คือจะไม่แพงเท่าข้างบน ถ้าข้างบนก็คือจะ สองร้อย สามร้อย ร้านอาหารไปนะครับ ก็มาลองกันได้นะ ถ้าใครมาแบบประหยัดประหยัดอาหารอร่อยไหม ใช่แหละ
เกาหลีเต็มเลยอ่ะดีอ่ะ
ใช่ แล้วก็ทัวร์เกาหลีจะมาที่นี่กันเยอะนะครับ ก็เจอกัน ตอนนี้เราก็รออยู่ในรอตรงที่ Korean Air Korean Air
ใส่ในวิดีโอได้
ก็เมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ คนหนึ่งชื่อน้อง mark จากวง
เอ็น ซี ที
ntc ไปคิวต่อไปเป็น
คิวต่อไปใครสิ
lee min ho
มินโฮก่อนมินโฮก่อนมินโฮก่อน
lee min ho ใช่ไหม มินโฮก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ย้ายที่ไปที่ชั้นสองไปหาโบกอม บ๊ายบาย เราเพิ่งส่ง lee min ho เสร็จไปเป็นไงบ้าง
นก ไม่นกค่ะไม่นกค่ะ
ไหมนกไหม
นกไม่เอ้ยไม่นกแต่แบบโดนผลักแบบแรงมากอะ เจ็บตีนมากค่ะตอนนี้ โดนผลักหน้าอกเจ็บ
เท้าหลุดค่ะ
รองเท้าหลุดโดนเหยียบตีนแต่บอกเลยว่า
อีเหี้ยรองเท้า
แต่ไม่นกหล่อมาก
ติ่งโหดมากรอบนี้ เล่นเอา lee min ho กระเด็นเลยทีเดียว
แต่ว่านกโบกอมค่ะ
แต่พูดถึงโบกอมได้ไหมหงุดหงิดหงุดหงิดโหมาก โอเค เดี๋ยวเราก็จะกำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ บ๊ายบาย